สวัสดีค่ะ ช่องบ้านน้อยซอยลึกค่ะ มื้อนี้สิมาบอกวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นฝั่งทางร้านค้าเนาะค่ะเนาะ ร้านค้าที่ร่วมรายการคนละครึ่งค่ะ ค่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ แล้วก็จะกดปุ่มคนละครึ่งนะคะ ค่ะ ลูกค้าเขาต้องการใช้เท่าไหร่ เราต้องถามลูกค้าก่อนนะคะ เขาให้ใช้วันละ 150 ค่ะ แต่ว่าลูกค้ารายนี้ต้องการใช้เต็มจำนวนค่ะ ทางร้านค้าก็กดไปเลยค่ะ 300 บาทค่ะ ค่ะ กดไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้น QR code ให้เรานะคะ อันนี้คือฝั่งของลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็เติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมเงินใน e-wallet เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เราก็จะให้ฝั่งลูกค้าสแกนทางร้านค้านะคะ ค่ะ ให้เขาสแกนเลยค่ะ ลูกค้ารายนี้ต้องการใช้เต็มจำนวนนะคะ แต่ไม่จำเป็นนะคะ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ วันละ 150 บาทนะคะนะขึ้นแล้วค่ะ ก็จะเป็นกอไก่ จ่ายเงินให้ร้านขอไข่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สิทธิ์คนละ 150 บาทค่ะ เขาก็จะแสดงให้ดูเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าก็กดยืนยันการใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าใส่รหัสผ่าน 6 ตัวนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คนละครึ่งค่ะ รัฐบาลช่วย 150 บาท ฝั่งลูกค้าเงินออกจากกระเป๋าลูกค้า 150 บาทค่ะ เห็นไหมคะ เงินเข้ากระเป๋าลูกค้าร้านค้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ 300 บาทนะคะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ โครงการคนละครึ่งนะคะ เพื่อนๆ คนไหนยังทำไม่เป็นก็กดไลค์กดแชร์ไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเช็คดูว่าเงินเข้ากระเป๋าเราจริงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ 500 บาทข้างบนนะ ไม่ใช่นะคะ เป็นสรุปรายวันค่ะ เป็นสรุปรายการรายวันนะคะ เรามาดูข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะ ข้างล่างคนละครึ่งค่ะ ตรงมือชี้เนี่ยค่ะ ค่ะ e-wallet ของลูกค้า 150 บาท ข้างบนคนละครึ่งก็คือฝั่งรัฐบาลจะช่วยลูกค้านะคะ นี่แหละค่ะ โครงการคนละครึ่ง สะดวกรวดเร็วมากค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ้านน้อยซอยลึกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารดีๆ ให้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ